ให้หนุ่มหนึ่งคำมาให้หนุ่มหนึ่งคำให้อ้อนแม่ยกเหมือนที่นนท์อ้อนหนึ่งคำ
อ่ะ อันนี้ไม่ได้อ้อนเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าติ๊งต้องควายครับ
ยังไง
ไม่แม่ยกเขาชอบไงน่ารักดีอ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำ
อ๋อ
อ่ะจู่ๆก็โยนกันมานะฮะ
ครับ
คิดไม่ทันเลยนะครับ
โอ้ยคมมากครับผม
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เอามุกแบบเอาเป็นคำแบบขอบคุณก็ได้เล็กๆให้กับแฟนคลับนะ
อ่า
อืมเอาไม่นัดด้วยนะไม่นัดด้วย
นี่ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ครับ ถ้าวันไหนที่ผมอ่าลำบากนะครับ ขอตังค์ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ค่ะวันที่คุณมีทุกอย่างคุณจะให้อะไรเขาคะ
ให้ความสุขครับผม
อ่าแค่นี้แหละที่ต้องการปรบมือให้นางหน่อยค่ะ
ก็คือเจ้าหนี้
คือนนท์นนท์เนี่ยหนูไม่ต้องอวยเลยนางพูดได้แต่เนี้ย
อ่า
ไม่ฮะ
กำลังพยายามให้นางแบบอ้อนแฟนคลับ
ตอนนี้สงสัยคือแสดงว่าเจ้าหนี้จะไม่ได้ตังค์คืนนะครับเราลืมไปว่าความสุขกินไม่ได้
โอเค
ครับผม
อ้าวมาเข้าเพลงกันเลย